00 เป็นเลขของโลกส่วนตัวสูง คิดเยอะ คิดแปลกแหวกแนวและที่สำคัญความลับเยอะค่ะ และในด้านของสุขภาพ ระวังในเรื่องของการเป็นเนื้องอกเป็นมะเร็ง วันนี้ตัวเลขหรือเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้มีเลข 00 อยู่หรือเปล่าคะ ถ้ามีคลิปแนะนำนะคะ เปลี่ยนทันทีค่ะ เพราะว่าเลข 0 เป็นผลของดาวมฤตยูที่สะสมอยู่ในเบอร์โทรคุณ ยิ่งคุณใช้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านความคิด ปัญหาด้านการเงินและปัญหาด้านสุขภาพจะถาโถมเข้าหาคุณค่ะ ถ้าวันนี้สิ่งที่คุยพูดเป็นจริง และสิ่งที่คุยพูดทำให้คุณกำลังเผชิญกับปัญหาต่างๆอยู่ แนะนำให้เปลี่ยนค่ะ แต่ถ้าวันนี้ไม่รู้ว่าจะใช้เลขอะไรที่จะเหมาะกับคุณดีคลิปมีแนะนำและออกแบบเบอร์โทรเฉพาะบุคคลให้ค่ะ เพียงแค่ตัดสินใจและ add LINE ไปสอบถามได้ที่ @krueve ค่ะ แล้วคลิปหน้าเจอกันนะคะทุกคน